สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่ค่ะ ก็จะไปชมคลิปนะคะ หรือฟังโปรเด็ดจากทางร้านภูมิเจริญวังสามหมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เรามีรถน้องใหม่รุ่นใหม่มาแนะนำจ้าเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ ปี 2021 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อน 9,100 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ ผ่อนแค่ 9,100 บาทเท่านั้นจ้า เราไปดูรอบคันกันเลยค่ะ สำหรับในเดือนเมษายนนี้นะคะ เซลมินตานะคะ มีโปรเด็ดๆ มาแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อาจจะเป็นฟรีดาวน์นะคะ จองแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะแค่ 100 บาทนะคะ รับรถที่ 0 บาทค่ะ จบทุกคันดันทุกเคสให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รถ Ford Ranger สีดำนี้สวยแล้วก็หายากมากนะคะ ทางร้านเรานำเข้ามาแล้วนะคะ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ มินตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ